สวัสดีครับ จากร้าน T-shop Auto Car วันนี้เราอยู่กับ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Active นะครับ คันนี้ลูกค้าเก่าติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าไปแล้วนะครับ วันนี้มาอัปเกรดเพิ่มอีกสี่รายการนะครับ รายการแรกก็จะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ นี่ครับ ติดตั้งแล้ว รอเลยนะครับ สวยงามนะครับ อีกหนึ่งรายการก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้พร้อมกล่องพับกระจกนะครับ สวยงามมากนะครับ ลูกค้าเอาดำเงานะครับอันนี้ แล้วก็ชุดกุญแจรีโมท push start นะครับ เราก็จะมี <coughs> รีโมทให้สองดอกนะครับ อันนี้สามารถสตาร์ทผ่านรีโมทได้ ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ ปลดล็อกรถ ล็อกรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือและผ่านรีโมทได้นะครับ สตาร์ทเหมือนรุ่นท็อปเลยนะครับ ตั้งเสร็จ นี่กระจกครับออโต้ด้วยนะครับ เรากดกระจกกระจกเข้านะครับ ปลดล็อกกระจกก็จะกางออกนะครับ แล้วก็มีไฟเดี๋ยวด้านขอบกระจกนะครับ หนึ่งรายการก็จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ สี่จุดนะครับ นี่จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ สินค้าทุกชุดรับประกันหนึ่งปีเต็ม วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ